สมองของเราสร้างพลังดึงดูดได้อย่างไร ก่อนอื่น ดิฉันอยากให้เรามองสมองใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สมองไม่ใช่แค่เครื่องคิด สมองคือสนามพลังงานไฟฟ้าที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ทุกวินาทีที่เราคิด สมองจะปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกไป ซึ่งทางวิทยาศาสตร์เองเรียกว่า brainwaves และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ค่ะ คือจักรวาลรับรู้คลื่นความถี่ที่สมองของเราส่งออกไปค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังดึงดูดทุกสิ่งในชีวิต ผ่านคลื่นพลังงานที่สมองของเราปล่อยออกมา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ลองจินตนาการนะคะ เหมือนเราคือเครื่องส่งวิทยุ ความคิดของเราคือเพลง แต่คลื่นความถี่ของสมองคือ สถานีที่เปิดเพลงนั้น ไปให้จักรวาลได้ยิน ถ้าเราคิดบวกแต่ในใจลึกๆ รู้สึกกลัว เหมือนเรากำลังเปิดเพลงรักค่ะ แต่คลื่นสถานีคือความกลัว จักรวาลจึงไม่ได้ยินเนื้อเพลงที่เราตั้งใจจะเปิดเลย ตัวดิฉันเองก็เคยเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่ตัวเองฝึกใช้คำพูดบวก ใช้ affirmation ทุกวัน เช่น ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรัก แต่ข้างในลึกๆ กลัว กลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ กลัวถูกทิ้ง กลัวว่าเดี๋ยวก็ไม่มีใครจริงใจ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ดิฉันดึงดูดคนที่ทำให้กลัวเหล่านั้นเป็นจริง ไม่ใช่เพราะ affirmation ไม่ดีนะคะ แต่เพราะสนามพลังของคลื่นสมองยังอยู่ในพลังกลัวนั่นเองค่ะ เราดึงดูดสิ่งที่ตรงกับคลื่นพลังงานของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราพูดจากปาก และสมองคือหนึ่งในศูนย์กลางที่ปล่อยคลื่นพลังนั้นตลอดเวลาค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะคะ เราต้องเริ่มเปลี่ยนจากภายในค่ะ เปลี่ยนคลื่นในสมอง ด้วยการทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย ก่อนจะใช้คำพูดบวก ก่อนจะตั้งเป้าหมาย เราต้องเริ่มจากคำถามว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัว หรือรู้สึกเชื่อ ตอนนี้ฉันกำลังส่งคลื่นแบบไหนออกไป การฝึกแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชีวิต แต่มันเปลี่ยนสนามแม่เหล็กพลังงาน ที่ดึงดูดชีวิตแบบใหม่ให้กับเราค่ะ เมื่อสมองสงบ คลื่นสมองเปลี่ยน เมื่อคลื่นเปลี่ยน พลังงานที่จักรวาลตอบสนองก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันค่ะ และนี่ล่ะค่ะ ที่เราถึงเรียกว่า เปลี่ยนคลื่นสมอง เปลี่ยนชีวิตจริงๆ ฮิวใจ เท่ากับ ปรับคลื่นสมอง ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า คลื่นสมองของเราเป็นเหมือนภาษาที่จักรวาลฟังอยู่ตลอดเวลา แต่คำถามคือ แล้วเราจะเปลี่ยนคลื่นสมองได้อย่างไร และคำตอบก็คือ เราต้องเริ่มจากการฮิวใจตัวเองค่ะ ดิฉันอยากให้เราลองนึกถึงตอนที่เราร้องไห้จากความเสียใจ หรือช่วงเวลาที่เรานั่งอยู่เงียบๆ แล้วให้อภัยตัวเอง หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่เรานั่งสมาธิค่ะ ลมหายใจช้าๆ นั่นแหละค่ะ คือช่วงที่คลื่นสมองของเรากำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เงียบๆ จากคลื่นเบต้าที่วุ่นวาย สับสน เครียด เข้าสู่คลื่นอัลฟาที่สงบ และบางครั้งก็ลึกไปถึงคลื่น Theta ซึ่งเป็นคลื่นที่เปิดไปถึงจิตใต้สำนึกของเราค่ะ และในคลื่น Theta นี้เองค่ะ ที่คำพูดบวกหรือความตั้งใจใหม่ จะเข้าไปเขียนโปรแกรมในสมองได้ลึกที่สุด เพราะสมองในช่วง Theta เปรียบเสมือนดินอ่อน ที่พร้อมจะปลูกเมล็ดใหม่ๆ แห่งความรัก ความเชื่อมั่น และพลังชีวิต นั่นคือเหตุผลที่เวลาที่เราอยากเริ่มต้นใหม่ แค่คิดบวกอย่างเดียวอาจยังไม่พอ แต่เราต้องฮีลใจตัวเองก่อนค่ะ เพื่อให้คลื่นสมองพร้อมจะรับชีวิตใหม่เข้ามาจริงๆ และถ้าใครไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ดิฉันขอแนะนำให้เริ่มจาก สมาธิที่ปลอดภัย สมาธิที่ทำให้เธอร้องไห้ได้อย่างสงบ สมาธิที่ทำให้เธอหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง สมาธิที่ทำให้เธอรู้ว่า วันนี้ฉันไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้ ในอีบุ๊กรักแท้จากตัวเองของนิกกี้ มีสมาธิชื่อว่า ลมหายใจแห่งแสง และเชื่อมต่อหัวใจตัวเอง ที่ใช้คลื่นสมอง Theta แทรกเข้าไปอย่างอ่อนโยน เพื่อช่วยให้เธอฮีลใจ และปล่อยอดีตได้อย่างลึกจริง เพราะเมื่อใจเราผ่อน สมองเราจะเปลี่ยน และเมื่อสมองเปลี่ยน สนามพลังชีวิตทั้งหมดของเราก็เปลี่ยนไปด้วย อย่ากลัวที่จะร้องไห้ อย่ากลัวที่จะให้อภัย อย่ากลัวที่จะนั่งอยู่กับความรู้สึกในใจตัวเอง โดยไม่ต้องแก้ไข เพราะในความนิ่งนั้นเองค่ะ คลื่นสมองกำลังเปลี่ยนชีวิตเราอย่างเงียบงัน และนั่นคือพลังของการฮีลที่แท้จริงค่ะ